อ่ะมาแล้วมาแล้วสวัสดีครับ เอาเดี๋ยวแจ้งว่า
เดี๋ยวเล่นไม่รู้เรื่องไม่เป็นการเป็นงานรู้จักมั่งไหนเล่นไหนงานไม่ได้
เดี๋ยวพี่ต้อง อ่ะมาแล้ว
อาทิชานันมาพร้อม
เดี๋ยวพี่จะส่งให้
ทุกคนห้ามพูดอะไรทำตามปกตินะคะ
พี่แบงค์มาส่งสัญญาณด้วยนะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอาทิชนันท์อ่วมวงศ์เป็นประธานกิจกรรมสหกรณ์ออมทรัพย์ กิจกรรมสหกรณ์ออมทรัพย์จำลองรูปแบบธนาคารทั่วไป โดยการปฏิบัติจริงให้รู้จักคุณค่าของการออม โดยจะเปิดให้บริการ สอง เวลาคือช่วงเช้าตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกา และช่วงพักกลางวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ขอเชิญชมการให้บริการกิจกรรมสหกรณ์ออมทรัพย์ของพวกเราได้เลยค่ะ
Transition ก่อนนะ Transition ก่อน
โต๊ะนี้นะคะจะเป็นโต๊ะที่สมาชิกทุกคนจะมาเขียนใบฝากใบถอน เมื่อสมาชิกเขียนใบฝากใบถอนเสร็จ จะนำไปยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงเคาน์เตอร์ค่ะ และเจ้าหน้าที่ก็จะทำการบันทึกลงในสมุดบัญชีของสมาชิกทุกคนค่ะ เมื่อเจ้าหน้าที่บันทึกเสร็จแล้ว เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนก็จะมาบันทึกลงในสมุดบัญชีค่ะ นี่คือภาพบรรยากาศในสหกรณ์ออมทรัพย์ค่ะ จึงขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มาฝากเงินในกิจกรรมสหกรณ์ออมทรัพย์กันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
พี่จะแทนไม่ได้
ว้าว
เอาฝากเงินให้เสร็จสุดท้ายมามาต่อแถว
ไม่ไม่มีผู้สรุปเลย
สรุปแล้วไอ้นั่นก็พูดไวเกิน
ที่ถามผมผมคิดให้เผื่อว่าในอนาคตจะได้ เพราะว่า แอบฝากไว้นิดนึงครับ
เสร็จแล้วเหรอ
ตอนอยู่ตรงนั้น
มีมีอะไรต่อไหม
ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวรอไปเอา
พี่สาวชื่อไลน์ว่าอะไรในราชการของผม
แต่ว่า
ทีเอเลยครับ
อาทิตย์อาทิตย์ชนะพูดพูดเร็วไป
ชื่อชื่อไลน์ว่าอะไรนะ
มันใช้เวลาอยู่แป๊บเดียวอ่ะ
ตัวที
ใช่
เอ
ไม่บางทีพอพอเราพูดเร็วพูดพูดเราเร็วบางทีครูบอกว่าเต็ม
แบ่งมานี่เดินแล้วทำไมอ่ะ
ขออนุญาตเดี๋ยวผมส่งคลิปให้
มันยังไลฟ์สดมันยังขึ้นไลฟ์สด
ไปแบ่งช่อง
เราเราก็กลับไปดูได้เราย้อนกลับไปดู
เออแล้วก็ถ้าจะเอารูปอะครับแคปในคลิปได้เลย
เนี่ยเราย้อนกลับไปดูได้ คือตอนนี้ถ้าเขาจะดูอ่ะเขาย้อนกลับให้เด็กดูได้ ถ้าพี่ stop ปุ๊บก็คือวิดีโอหมดแค่นั้นแล้วก็ให้เขาย้อนกลับไปดูได้